ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเวที4 โมงแลงนะครับเนาะมื้อนี้เล่นตะเวนแหน่จักหน่อย เอาคือได้มงได้แมกเอาบัดทีนี้
เอาเงินเจ้าของ ไปถอนมาว่างั้น
มันจะได้หน้าบ่
เออจังได้นะ
อย่าว่าได้หน้าถ้าได้หน้าดีแล้วขี้คร้านล้างอยู่
ห้องแล้วกันลงมากกับไปจ่ายค่าเลข
เป็นจังได๋ของวัดนี่
03ออกมาพอมันอยากกูซื้อ13
ก็บ่ได้มาถามกูก่อนบ่
ฮะ
ก็บ่ได้มาถามกูก่อนบ่
เออ
ร้านนึงอ่ะอยู่ร้านข้างๆกันอ่ะที่590ฉันยาบีเดี๋ยวมาดูนะคะ
ถ้าแม่นออก13มันนี่บอกบ่ถือตันเลยตาเพราะมันซื้อเลขบ่ทันได้เป็น
อ้าวถอยพี่ล่มใหม่
ถอยพี่ล่มนี่เนาะ
ห้ามัดน่ะจักบาท
อีแบน
จักบาท
490
สองอันสองอัน490
ทั้งสองอันอัน
อะละอ๋อเป็นจังไดนั่นน่ะกำเมืองกำหยังนั่นน่ะ
ลอตเตอรี่ บ่ถูก
ซอยรัฐบาลบ่
อายาแว่ไปหาแต่น้องแล้วแว่ไปหาคุณเนี่ย
ผู้นั้นกันคือกัน
เป็นจังไดเย็น
ฮะโอ้ยถึกแดกค่ะ700ข่อย
บ่ได้ดอกค่ะ
ค่าตัวคืนหนึ่งค่ะ
ฟรีคอนเสิร์ตบ่
มีคอนเสิร์ต
เอาอีนี่ก็เฮ็ดบาปเมียแต่อีปอน
ก็ยังว่าให้ผัวนางเฮ็ดอันอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยเมียจะยกเอง
ขึ้นหนาหักแท้
แฮงผู้น้อยอยู่มันลั่งทับมันขี่แตกปอดดอด
เลขก็บ่ถือกระจกกะห้าง
แฮงชูแฮงซ้ำบ่
ยังทั่วกันไปน่ะฟรีคอนเสิร์ตค่ะฟรีคอนเสิร์ต
แล้วดาพารวยอยู่บ่นี่
ฮะมันก็สิรวยอยู่แต่หันมือได้จักมันแม่นมือนี่
มันบ่แม่นเวลาเฮามันบ่
เอาคุยแต่มาหุ้งคักๆรูปบินนี่มันสิแซ่บอยู่บ่
แทนกระปุ่นบ่
ถ้า31เนาะมือนี้เนาะ
โอ้ยถ้าสามนี่
เบิร์ดเลยค่ะ50 บาท
อุ้ยบ่ถึงแต่นางล้านสามนี่บอกว่า
ได้หางว่าแต่ยังหัวเลย
ถ้าออก31ไม่บ่ถึงแต่นางล้านเลยมื้อนี้
การเขียวบอกจะย่าย
ศูนย์ออกว่าอย่าง30 31เขาซื้อแตกบึมบึมบ่ออกอีหลี
มื้อนี้เรียนสายมื้อนี้
มื้อนี้อันอยู่ใจเกาะอันน้องตักน้องตักน้องตักใกล้สิไกลกับบ่เนาะ
อำเภอหนองบุญมากโคราช
หนองบุญมากโคราชวันนี้
6 โมงเย็นเป็นต้นไปเพราะว่า
มื้อนี้
เจ้าหน้าที่มันมาเรียนเลิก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 เนาะ
เรียน6 โมงเย็นนี้ยังมาแต่งหน้าอยู่
เออเมืองหน้าแดงว่าสั่นบ่แม่น
ยังก็เรียน2 ชั่วโมงหนึ่ง
เรียน2 ชั่วโมง
สิเริ่มแต่งหน้าแล้วบ่นี่
แม่น
เอาเล่นตะเวนเนาะ
50 บาทซื้อไอโฟนอยู่บ้าน
มีแห้งแต่งหน้าบ่เนาะ
เจ้าเบิ่งแต่สภาพกระจกรถสภาพคนสิเป็นจังใด
แต่กระจกยังบ่พร้อมใจบ่
แต่กระจกยังบ่เป็นใจให้คอยนี่เจ้าเบิ่งดูนั่น
อาจจะเป็นล็อกนราดานะจ๊ะอาจจะเป็นยีนเจล กิฟปอนแล้วก็เป็นแพรรี่เป็นต้าปกติถ้าเป็นแม่ยุ้ยนั่งข้างกินั่งข้างกันปอนพี่ดิจะนั่งติดเครื่องไม่ให้เบิ่งดอกเพื่อนออกสดามาบ้านมันหก
อันนี้มันสิเกียใส่หัวบ่
ตลกนั่งเรียกกันสามคน งวดนี้บ่เท่าไหร่เนาะเนาะ
2,000ค่ะ
ว่าสิสมทบทุนอยู่บ่ดิ ตลกมาเล่นเลขแล้วกูว่าปัญหาเงินจะซื้อเลข ยังได้ยังตาตา
ตำบักหุ่ง
ไผต่ำ
ฉันนี่ล่ะ
แซ่บบ่เนาะ
ไม่ ลองมากันดู
แต่บอก
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่มนต์ด้วยนะครับ 1,000 บาทนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ เอาบ่แม่นบ่
ป้า
น้ำมูเลย
บ่ได้น้ำมู
แต่จะยุ่งรถผุ่น
เล่า เล่าหลัง
แล้วให้ค่าเสื้อผ้า
บ่แม่นเราให้ค่าเลข
ค่าเลขที่ซื้อบ่พอดอกพันหนึ่ง
ยั่วมากคงเฮิมมานี่ แล้วกินข้าวลงมาอยู่บ่เออ อาตาไทยกินกัน
อย่าเบิ่นเบิ่นเธอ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 นี่นะ
ไม่ทายกับคนดัง
ไทยเนี่ย
ไม่ทายอีหยังล่ะทีลาจะมาทายของอย่างล่ะทีลา
ซื้ออะไรอยู่น่ะ ซื้ออะไรกี่บ่
ที่เลขว่าหยิบ90อยู่ ที่เลขว่าหยิบ90เพราะว่าเลขงวดเที่ยวว่าหามันออก91อย่างสินะพอดีมันมีศูนย์สินะก็เลยแบบว่า
ซื้อแต่ว่า
บ่หยิบก็แค่แน่วาสนาแบบถ้าหยิบก็คือ เต้นฟรีมื้อนี้
ก็บ่ได้คะน้ำข้างในบ่
อืม
เดี๋ยวไปดูฝ่ายคอสตูมนะครับ แล้วเราจะได้กินข้าวแรงครับ จะเร่งเสียบ คอสตูมนี่ไม่หน้าที่เสียบแล้วกินข้าวแล้วก็จะเสียบเสียบ เสียบขนไม่ใช่แพ้ว ได้หยังกินนะเอื้อย ใครแน่นอนผู้ถือเลขเนาะโอ้ยสุดละลายนี่
ถือกันค่ะ
ขั้นนี้ก็31ด้วยนี่ขั้นรถสุดนี่ทั้งหลังนี่เออ
310 310เด่นบ่
คือเบิร์ด2,000ถึง5 บาท
จะเป็นเมนูของฝ่ายคอสตูมนะฮะ อันนี้พี่นี่โชเฟอร์ขับรถสุด
มาเดินกินข้าวมาแดก
อันนี้พ่อลูกนี่เป็นคนขับรถแพรรี่ที่คนแพรรี่นางนะจ๊ะ กินข้าว
เขาไม่เราเรื่องนี้นี่เขา
คุยคุยลอตเตอรี่ <laughs> ปอดไม่ต่อยแน่ อย่าขึ้นสะอื่น
โอ๊ย เผ็ด
พ้องฮอนพ้องเทส บรรยากาศหลังเวทีนะครับ อันนี้รถแพรรี่มาแล้ว มาแล้วหนึ่งคันนะอันนี้จะเป็นสมาชิก สมาชิกซิกซิกชิก บอกว่าถือ สมาชิก รถ คันที่แพรรี่นั่งแล้วก็รถชุด มีคนปริมาณซ้ำนี่ แล้วก็รถ ของ เพิงน้อยก็จะอีก คันหนึ่งหาทางเขาไม่ได้หรือเปล่า ก็จะมีรถหัวหน้าอีก รถนักดนตรีก็มาแล้ว อันนี้จะเป็น แคมป์ไม่ใช่แพรวนะครับ เต็นท์เขียว คันนั้น คันหน้าพื้นที่หลังเวทีมันมีรถหม่องรถเขาแล้วก็จะดังทั้งรถเอาแต่คันพื้นที่มันแคบแล้วก็จะกางเต็นท์เอารถบ่สามารถเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเฮียนจะเป็นเฮียนตันไว้เลยบรรยากาศหลังเวทีเนาะ
เป็นเฮียตันแม่ค้าตันทาง
เอาเปล่าดู
นะ มันบ่เคยมาขายบ่ของมาขายกระดอกกระเดียแท้โมโห ว่าตั้ง
อ้อม อ้อมจักรอบก่อน
อันนี้ก็อ้อม88รอบน้ำมันเติมมา1,000ว่าสิไปงานนี่หาหม่องจอดเบิดพอดี1,000นี่ บ่ได้จอดง่ายงง แล้วมาตั้งหลายๆบ่ได้ขายพดยางบ่บุของมันก็ได้
หลายล้านอีหลี
แม่ค้าหน้ามา
ไอวินไอวินแล้วมึงอันนี้ตรงไหนดีเราเห็นอีหยัง
เป็นหยัง
ก็เอาของคนเดียวปอนแล้วแล้วเราก็กินแล้ว
ตรงครับยังบอก
สีแล้วแล้วอ่ำ
บอกตรงบอกตรงบอกตรงเลย
อ่ำ
อุ้ยแต่บักฮวงก็จะเสีย
ขออนุญาตได้ไหม
อร่อยไหมครับ ได้ยินว่าเขาซื้อข้าวโพดมามูนอีกแล้วบ่มื้อนี้
เออมูนี่ล่ะ
ถือสุดน้องเดี๋ยว
ส่วนน้องกูได้
ไปวางไว้ฉันเหยียดขาไปกระซุบเลยเนาะ
ถูกจนน้องหัวว่างไว้เปรถ คนเดียวจับอีกเดียวน้องมู
น้ำบ่ได้ในสู
เดี๋ยวมาแอบเดี๋ยวมาจัดน้องอยู่นี่เอาถือไว้เย่
ถือ นี่ ป๊าดพัดลมใหม่มึงผู้ใดวะ
ของน้อง
คันน้องมากไปเบิ่งคลิปฉันนะเด้อคลิป ตลกครับ
ต้องอ่านผมมาลง
ซูมซูม สวยหนาสวยๆยิ้ม พอเห็นอุ้ยเก็บมันจูบพ่อสาวกู
คิดว่าบ่อ้อมไม่เสียเนาะไม่ได้เคยเป็นเรา วันบ่อ้อมละ
ถ้าเจอเห็นรถ
เฮ็ดเลย
เฮ้ยรถจัด
เป็นแกงน้องกรีบ
พยาบาลเริ่มแกงให้หรอ
อย่ามากินตะบะฮงกินของก็ตะบะฮงบ่ อุ้ยอยากกินกับหมูนี่ในหมู
ว่าจะกินเขากับลอตเตอรี่อยู่
จ้าคลิปนี้โอ้ยอย่าเพิ่งคลิปนี้ก็ไปซ้ำหนึ่งสักก่อนนะคะ
เคยเห็นหน้าเจ้าของได้ไหม
ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ